น อ้ายยืนไห้ก้อน กอดขวดเหล้าขาว ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา อ้ายได้ยืนเมา เบิ่งเขากอดนาง
อยู่ไหน
ก็อาจรู้
พาไปหาคนได้ใช่ไหม
ได้อยู่แล้ว นี่ เอายูนากิมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งสิ
นายพลแล้วก็กองทัพเหรอ เราอาจจะชนะก็ได้ ระวังตัวด้วย ขอให้ทั้งสองคนเดินทางปลอดภัย